บอกพี่พี่น้อง อยู่เกาะมีการก่อสร้างห้ามโยนวัตถุ โรงงานไฟฟ้าเขื่อนน้ำงื่ม สามเนาะ ใหญ่เป็นใหญ่พี่น้อง
เอารถ
เขื่อนเขื่อนน้ำงื่ม สามบ่เขื่อน
อืม
อ่ะกลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเพื่อนเบิร์ดสกูสกูเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองล่องแจ้งเนาะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเขื่อนน้ำงื่ม สามเด้อ ตอนนี้ก็เรากำลังขี่รถไปเนาะ โอ้น้ำ น้ำงื่มเนาะ ป่าหลายขนาดนั้นพี่น้องเลย ขัวข้ามน้ำงื่ม
มันเข้าไปซ่อนน้ำมอนนั่นแต่ตัว
เออไปนี่นะสอนนะหมอ
นี่บอก
อืม
ดีแล้วเมื่อเปียงแล้วนี่ รวด
เขาสิมาทางนี้บ่ทางด่วน
ย่านทางนี้หลายกว่า
เนาะ
มันเพียงไง มันมันบ่มีเหวหลายไป
เที่ยวหลายนี่มันต้องได้เฮ็ดสะพานได้เนาะมันต้องได้เป็นสะพานลอยเนาะ
เออ อืม
แบบทางรถไฟ ได้
ทางนี้นี่ไปฮอดล่องแจ้งสบายกว่า
ทางนี้บ่
เออแต่ว่า
เอ้าเขาคือตัดโอ้
ดูแล้วไปก็ได้แหละแต่ว่า
โอ้ เขื่อนใหญ่เลยเนาะ เห็นเขาลงอยู่
นี่โหไฟฟ้า ลุ่ม
ก็
ได้รูปสิ
แม่นแล้วสินะ
เอ๊ะถ่ายเอาฮะ
อันนี้กันกันเจือนซื่อเนาะ โอ้ ສູງແທ້ ຮ້ອນເລີຍມາພີ່ ຕົ້ນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້ ປະຕູນ້ຳບໍ່
ฮะ
ປະຕູນ້ຳບໍ່ບ່ອນນີ້
อันโฮงปั้นไฟ
ໂອ້ ໂຮງປັ່ນໄຟເນາະ ວ້າ ນ້ຳງື່ມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ນ້ຳງື່ມເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ໄຫຼລົງໄປສູ່ອ່າງພຸ້ນແຫຼະ ອ່າງນ້ຳງື່ມ ມື້ນີ້ເຮົາມາລ່ອງແຈ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາວຽກເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເມືອງລ່ອງແຈ້ງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມາແຖວນອກໆພີ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກອງມີການກໍ່ສ້າງ ຫ້າມໂຍນວັດຖຸ ເປັນໂຮງງານໄຟຟ້າພີ່ນ້ອງ ໂຮງງານໄຟຟ້າເຂື່ອນນ້ຳງື່ມ ສາມເນາະ ນີ້ຢູ່ເທິງນີ້ ເປັນພາສາຈີນເລີຍ ທັງລຸ່ມມັນມີການກໍ່ສ້າງ ພາສາຈີນພີ່ນ້ອງອ່ານອອກຢູ່ວະ ຜູ້ໃດແປອອກນະ ຊຸມຊົນນ້ຳງື່ມ ສາມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຍິນດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ບ່ອນນີ້ເປັນເຂື່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂື່ອນນ້ຳງື່ມເນາະ ແຕ່ວ່າໜ້າເຂື່ອນແທ້ໆມັນບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ພີ້ຍັງໄກຢູ່ເນາະ ໜ້າເຂື່ອນເດ້ ເຮົາຊິພາມາເບິ່ງບ່ອນອັນແຜນເພິ່ນເນາະ ໂຄງການເພິ່ນ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫຍ່ຂະໜາດເດ້ ບັດເພິ່ນເຮັດແລ້ວເປັນຈັ່ງຊີ້ເດ້ ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ທາງລຸ່ມເພິ່ນມີການກໍ່ສ້າງເນາະ ເຮັດກໍ່ສ້າງລຸ່ມ ທາງລຸ່ມ ໃຫຍ່ເປັນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ อ่านบ่ออกตัวจีนโอ้เพิ่นยังเฮ็ดเลยเนาะโรงปั่นไฟตัวนี้เป็นแบบเฮาก็บ่ฮู้แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปกลับกลับบัดนี้นี่บ่
เออน้ำผาใหญ่
น้ำผาใหญ่เนาะ
น้ำไผ่โลน้ำไผ่
โอ้นี่เนาะบ่อนเขาลง
บ่อนโฮงปั้นไฟเขื่อนเนี่ยอยู่เทิงพูนเขาเขาเจาะอุโมงค์ให้น้ำไหลมาทั้งใส่โฮงไฟอยู่พี่
โอ้
ใจวะเขื่อน
ให้มันให้แห้งแห้งน้ำมันซัดมาใส่พี่เนาะ
เอออุโมงค์ยาวเท่าใดแห้งความแห้งหลายเท่านั้น
ปี๊ดแบบนั้นความไว
เขื่อนอยู่พุ่นเทิงพุ่น
ตอนนี้เราอยู่ที่ขัวขามน้ำงื่มพี่น้องข้างหน้าไปหันเป็นเขื่อนน้ำงื่มสามเนาะอันนี้คือซ้ายน้ำงื่มเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เมืองหลองแจงเนาะมื้อนี้มีโอกาสได้มาเมืองหลองแจงเนาะมาก็บ่ได้มาหยังดอกพี่น้องมาเวียกเนาะก็ก็เลยเห็นขัวเนาะก็เลยว่าถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งอันนี้คือขัวน้ำงื่มเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะด้านนี้ก็เป็นด้านฝากที่ว่าทางน้ำงื่มไหลมาเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยน้ำแห้งขนาดป๋าตุขนาดว่าย่ำมันนี่ได้พี่น้องย่ำแรงได้นี่ย่ำนี่นะย่ำย่ำหนาวย่ำแรงนี่นะถ้าย่ำฝนนี่น้ำแห้งหลายพี่น้องป้าก็หลายงามงามงามพี่น้องและเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางที่ว่าออกไปเมืองหนองแจงเนาะแล้วก็ไปเชียงขวางก็ได้พี่น้องออกไปผู้แหลวังเวียงเนาะแมนแมนออกไปขวาออกไปเขื่อนทางนี้นะออกไปเขื่อนเด้อโอ้พี่น้องบรรยากาศอยู่บ่อนี้คักหลายงาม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 โอ้โหป้านี่มีทุกชนิดพี่น้องป้านี่มีป้าแข่ป้าครึ่งป้าโอ้หลายหลายหลาย ບ່ອນຫາປາແຫຼະບ່ອນນີ້ ອ່ອນຊ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍພາມາເບິ່ງເຂື່ອນນ້ຳງື່ມ ສາມ ເນາະ ຫຼືວ່າເຂື່ອນນ້ຳຜາໃຫຍ່ເນາະ ບ່ອນນີ້ເປັນບ່ອນໂຮງປັ່ນໄຟມັນຊື່ໆພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໜ້າເຂື່ອນແທ້ໆມັນ ໂອ້ ຍັງຢູ່ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍມາວຽກແດ່ ມີພາລະກິດຈຳເປັນເນາະ ກໍຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ເອົາໄວ້ມື້ໜ້າບ່າວຕິ່ງຈະພາທຸກຄົນມາເລາະຊົມເບິ່ງເຂື່ອນອີກຄັ້ງເນາະ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບບ່າວຕິ່ງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ແມ່ນຈົບລົງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ໜ້າພົບກັນໃໝ່ ມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.